ครับสวัสดีครับแฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนนะครับผม ไม่ได้พ่อใจดี ก็ได้มา ตามต่อหวย อ่าของเจ๊อ้อยเนาะครับเนาะ เลยมาเบิ่งผ้าเบิ่งบรรยากาศเศร้าๆก่อนพี่น้อง บรรยากาศเศร้าๆเนาะครับ <coughs> ของแถวบ้านพ่อใจดีเนาะครับเนาะ บรรยากาศสดชื่นแต่เช้าครับผม กำลังเย็นเย็นนะครับผมนี่ครับบรรยากาศ บ้านนอกบ้านเฮาได้ยินเสียงไก่เสียงกา นะครับ <coughs> คือทอดบ้านเฮาบ่น้อผู้อยู่ทางไกลเนาะคือทอดบ้านเฮาบ่น้อ ผู้อยู่ทางไกลเนาะ นี่ครับ บ้านเฮาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ มีหวด นี่ครับผู้ใดอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศอยู่ไส คิดฮอดบ้านฮอดซองบ่น้อ นี่ครับ ก่อนสิ <coughs> ก่อนสิไปเข้าเรื่องเข้าราวเนาะครับเนาะก่อนสิไปเบิ่งแนวทางของเจ๊อ้อยเนาะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศแถวบ้านเฮาไปซะก่อน นะครับ ร่มรื่น บ่มีมลพิษ มีแต่ความสดชื่นตอนเช้าๆเนาะครับเนาะ การอยู่การกินบ้านเฮาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำพี่น้อง นี่ครับ สภาพอากาศ สภาพอากาศบ้านเฮา สภาพอากาศบ้านเฮาเย็นดีสบายพี่น้องยามมื้อเช้าแต่เช้าๆเนาะ เช้ามาจักหน่อยพระก็มาบิณฑบาตแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะวิถีชีวิตบ้านนอกบ้านเฮาพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเข้าไปตามแนวทางของ เจ๊อ้อยกันเนาะครับ งวดที่แล้วเราก็ให้เจ็ด กับจังหวะฮะ กับแปดบอกก็มาเจ็ดอยู่เด้อพี่น้อง แนวทางกับมีเขามีหลุดนะพี่น้องบ่ว่ากันเนาะ แนวทางมีเขามีหลุด นี่แหละครับนี่ก็บ้านพ่อใจดีครับผม เบิ่ง บรรยากาศตอนเช้าๆนำกัน ก็เลยมาถ่ายเอาบรรยากาศให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง นะ ใบบักขามอ่อนพี่น้องกำลังสิใส่ต้มอึ่งอย่างดีพี่น้องเอ้ยกำลังงาม นะครับ กำลังงาม นะครับ นี่ หน้าบ้านพ่อใจดีหน้าบ้านพ่อใจดีก็มีหอดยานางมีบักขามอ่อนคือกันเด้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมไป เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่ง แนวทางของเจ๊อ้อยเนาะครับเนาะ ว่าแนวทางเพิ่น สิเข้าตาถือใจพี่น้อง เอฟ ซี บ่เนาะ สิพาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันครับผม นะครับ แนวทางของเจ๊อ้อยเนาะครับเนาะ ครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เอาครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมมาเบิ่งแนวทางของเจ๊อ้อยงวดที่แล้วนะครับเนาะ แล้วก็ให้ วิ่งบนเจ็ดแต่ไปออกล่างเนาะจับคู่ให้ก็สองเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับแนวทางมีเขามีหลุดก็ถือว่าเจ็ดก็มาล่างก็ถือว่ามีอยู่เนาะครับเนาะ อ่าบนก็หลุดเนาะครับเนาะ งวดนี่เจ๊อ้อยเพิ่นก็ให้แนวทางมาอยู่พี่น้อง แนวทางมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใจดีสิลำเลียงให้ นะครับเนาะ อ่างวดวันที่ สองนะครับเนาะ วันที่สอง พ่อข้อสองห้าหกหกพี่น้อง นะครับ นี่เป็นแนวทางของเจ๊อ้อยได้อพี่น้องเด้อ ติดตามเราเบิ้งติดตามเราไหม นะครับ <coughs> เลข เรามีแนวทางมาให้เลขวิ่งครับผม วิ่งบน วิ่งบนหกพี่น้อง นี่พี่น้อง ถือตาถือใจพี่น้องบอกกับเบิ่งนะพี่น้องเนาะ วิ่งบน หกพี่น้อง จับคู่พี่น้อง จับคู่นะครับเนาะจับคู่บนอ่ะ เพิ่นให้มามันใจหกหกพี่น้องมากหลายหกหกเปอร์เซ็นต์ นี่พี่น้อง ต่างหมู่อยู่ได้พี่น้อง เลขสามตัวเนาะพี่น้องเพิ่นให้เนาะ เลขสามตัวแล้วให้พี่น้อง หนึ่งเอ้ยหก สาม เจ็ดพี่น้อง อันนี้บทนะพี่น้องนะ นะครับ นี่ครับเราว่าจังซี่ นะครับ หกสามเจ็ดพี่น้อง สองตัวตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อสองตัวตัดเอาสามเจ็ดเจ็ดสาม หกหก อันนี้เพิ่นมากหลายหกหกนี่ว่าสั่น มันกับบ่แน่คือกันพี่น้อง แนวทางเป็นไปได้เบิดพี่น้อง นี่ของเจ๊อ้อยเนาะครับเนาะเนี่ยแนวทางเป็นไปได้เบิดพี่น้อง นี่ครับเลขสามตัวแล้วก็ให้หกสามเจ็ดพี่น้อง อันนี้เป็นตัวกันเราจะซื้อดอก หกสามเจ็ดพี่น้องก็สามเจ็ดนั่นไม่ได้ สามเจ็ดนี่พี่น้อง นี่ ส่วนล่าง วิ่งล่าง วิ่งล่าง วิ่งล่างเราให้สี่พี่น้อง วิ่งล่างเราให้สี่ได้พี่น้องเด้อ วิ่งล่างสี่จับคู่พี่น้อง สี่ศูนย์ แล้วศูนย์สี่ไหม ศูนย์สี่กับหนึ่งสี่พี่น้อง สองตัวเท่านี้พี่น้อง ศูนย์สี่กับหนึ่งสี่พี่น้อง ตัวเรามักหลายคือศูนย์สี่ได้พี่น้องได้ นี่ตัวเรามักนี่ตัวกัน นะครับ ตัวเรามักหลายพี่น้อง นี่แหละครับของเจออยได้พี่น้องได้ นะครับ ใส่โลโก้ให้เรากัน เอา เอฟ ซี ครับผมแคปหน้าจอไว้แล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนี่นะครับเด้อพ่อจะเป็น มีกำลังแรงใจนะครับเนาะนี่แหละครับแนวทางของเจ๊อ้อยเนาะครับเนาะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเด้อสำหรับแนวทางพ่อใจดีก็มีมาฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ